โอเค
แยกไข่
แยกไข่ออก แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะคะ
เคล็ดลับเหรอแม่
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะ และสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนอ่าวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทง แต่เราไม่ได้ไปลอยกระทงนะคะ เพราะว่าหนึ่งอากาศ สองฝนตก ก็เลยทำไข่ดาวให้พี่โดโด้ทานนะ ครูตั๊กก็ไม่ทานอาหารเย็นก็จะทำให้พี่โดโด้ทานเล่นๆนะคะ อ่ากุ้งคั่วกระเทียมไข่ดาวนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่าเครื่องปรุงก็จะมีนี่ค่ะ พริกแดงจินดาหอมแดงแล้วก็ต้นหอม แล้วก็ตั้งแยกไข่แดงไข่ขาวนะคะ แล้วก็กระเทียมแล้วก็กุ้งสดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำกันค่ะ ก็จะใส่น้ำปลาอันนี้ค่ะ บีบมะนาวใส่นะคะ เดี๋ยวนะ อ่า บีบมะนาว พริกน้ำปลาเราธรรมดาเนี่ยเพื่อนๆนะคะใส่ เห็นนะคะ พริกน้ำปลาหอมแดงนะคะ อืม แล้วก็จะ <coughs> ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วตามด้วยมะนาว แค่นี้นะคะ โรย โรยลงไปในไข่นะคะ ใส่นะคะ นิดนึง ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ก็มะนาว พริกน้ำปลานะคะ ใส่คนเข้าไป ปรุงคนไว้นะคะ <coughs> พริกน้ำปลาของเรานะคะ มันจะได้อร่อยหอมนะคะ หอมแดง ไข่แดงคุณตั้งแยกต่างหาก แล้วก็ไข่ขาวนะคะ กุ้งก็สับให้เป็นชิ้นไม่ใหญ่มาก ชิ้นพอดีคำ ชิ้นเล็กๆนะคะ กุ้งสดนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะเราคั่วกุ้งกับกระเทียมก่อนนะคะ นะคะ แล้วเราก็จะเอาใส่ในจานไว้ กุ้งกับกระเทียมนะคะ กุ้งคั่วกระเทียมไข่ดาว แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลย เราจะคั่วกุ้งก่อนนะคะกับกระเทียม ให้กระเทียมเหลืองๆค่ะ กระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปนะคั่วนะคะ น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ หอมเลย กุ้งก็จะสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืมกุ้งสุกเรียบร้อยแล้วก็ปิดเลยฮะ ใส่ในจานนะคะ นะคะพอดีคำพี่โดโดชอบทาน กุ้งสามตัวนะคะแล้วก็ตั๊กก็จะใส่น้ำมันทำไข่ดาวนะคะ น้ำมันเก่าเนี่ยเพิ่มลงไปนิดนึงจะทำไข่ดาว ให้มันหอมๆนะคะ น้ำมันที่เจียวกระเทียมไว้นะคะมันจะหอม เอาความหอมจากกระเทียมนะคะ <coughs> ให้น้ำมันร้อนนะคะ ไข่ดาวเราก็ เราทำไข่ขาวก่อน ทอดไข่ขาวก่อน อ่า กระเทียมเราก็เหลืองนะคะ ทอดไข่ขาวให้เกรียมนะคะ แล้วก็เอาไข่แดงใส่ลงไป ให้มันเซ็ตตัวก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้กลับ ไข่ให้ถูกต้อง กลับไข่ให้สวยงาม อืม อืมไข่ให้เซ็ตตัวก่อน <coughs> อ่าพอไข่เริ่มเหลืองแล้วนะคะเราก็เทไข่แดงลงไปค่ะ มันแตกฟอง พอเหลืองนิดนึงเราก็จะใส่นี่ค่ะกุ้งนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งคั่วกระเทียมไข่ดาวนะคะ ทำให้เด็กๆทานได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่นี่ค่ะพริกหอมกระเทียมนะคะ พริกแดงจินดาแล้วก็หอมแดง ใส่ในไข่ดาวนะคะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ดิบกลิ่น โอเค มันก็จะกรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มใน อ่า <coughs> ผ่อนไฟแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ อืม กรอบนอกนุ่มในนะเพื่อนๆ น้ำมันยังเหมือนเดิม นี่ค่ะ กรอบนอกนุ่มใน <coughs> ไข่ดาวนะคะ นะคะ กุ้งน่าทานมาก กรอบนอกนุ่มในนะคะ หอมกรุ่นเลย ให้พี่โดโด้ทานนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ <coughs> เปี่ยมล้นไปด้วย โปรตีนทั้งนั้นเลย ทานผักด้วยนะคะ แม่ไม่ทานแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแม่ทำให้นะ กุ้งคั่วกระเทียมไข่ดาวนะเพื่อนๆ อ่าแล้วแม่ขอยืมส้อมหน่อยนิดนึง พี่โดจะชอบมากเลย อืมกรอบนอกนุ่มในนะ อ่าเนี่ยกุ้งด้วย
ฮะ
อ่าแล้วกันนะ
ได้ไหม
อืม
ได้ไหมได้
อืมเยิ้มๆเลยค่ะ
ลืม
ไข่เยิ้มๆเลย โอเค อ่ะ
ไปดู
มาลองชิมดู
ดูสิ
อืมอร่อยมากกัน อืม สุดยอดเลย อ่ะ กินเลยลูกอ่ะ
ใช่
อืมเอาเลย โอเคครับ อืมทานเลยลูก โอเค เอาเลยเลย อ่ะโอเคครับ เอาเลย
พันพันพันเลย
อ่ะเอาเลย โอเคครับ
ทานเลยครับ
ทานเลยครับ เอาเลยเอาเลย กุ้ง อ่า อืม พี่โดก็ไม่ทานอาหารมื้อเย็นก็ทานแค่นี้พอเนาะ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
ครับ
สูตรอะไร
โอเค
สุดยอด
สุดยอดมาก อ่าโอเคครับ
ยอดมาก
ค่ะสำหรับกุ้งทอดกระเทียมเออไม่ใช่ค่ะกุ้งคั่วกระเทียมไข่ดาวนะเพื่อนๆลองไปทำให้เด็กๆทานถ้าเด็กๆทานก็ไม่ต้องใส่นี่ก็ได้นะคะ
สำคัญ นะ
ใส่หอมแดง ใส่มะนาวใส่น้ำปลา ก็แค่นั้นนะคะหอมแดงไม่ต้องใส่ใส่พริกก็ไม่ต้องใส่เด็กๆทานได้อร่อยค่ะฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เมนูครูตั๊กด้วยนะคะ
นะครับบายนะครับ
กุ้งคั่วกระเทียมไข่ดาวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บาย สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีวางช้อนก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า
อ่าทานเลยทานให้หมด